แผ่นเนี่ยครับใต้ท้องตรงนี้ออกนะครับ ให้มันเห็น ก็เริ่มที่จะมีแตกลายงาบ้างแล้วนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะพามาทำการเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องนะครับในรถยนต์ Honda City สองพันสิบสอง นะครับ ซึ่งตามคู่มือก็เปลี่ยนทุกๆ หนึ่งแสน กิโลนะครับ ก็คันนี้ก็ครบ หนึ่งแสน กิโลแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องกันนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะครับ ผมก็จะใช้เจ้าตัวประแจแหวนนะครับ เบอร์ สิบเก้า นะครับ แล้วก็สายพานหน้าเครื่องหนึ่งเส้นนะครับ อ่า รหัสพาร์ทก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เบิกมาเส้นละประมาณ เดี๋ยวผมจะเอาราคาไหนมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็จำราคาไม่ได้นะครับ หลักร้อยนะครับ ประมาณสักสี่ร้อยกว่าบาทนี่แหละครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าเบิกมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลาได้เปลี่ยนนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนกันนะครับ ซึ่งจริงๆการเปลี่ยนสายพาน Honda ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันในจุดตรงนี้นะครับ มองไปจะเห็นลูกรอกสายพานนะครับ เนี่ยครับอาจจะมืดๆนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะเอาตัวเนี้ยไปคล้องกับเจ้าตัวน็อตตัวของสายพานนะครับ นี่นะครับคล้องได้แล้วนะครับ แล้วก็ยกนะครับสักพักก็สามารถถอดสายพานออกได้แล้วนะครับจับไว้นะครับสายพานหลุดแล้วนะครับนี่ครับ ผมทำตอนเครื่องมันร้อนนะครับ มันจะอ่ะหลุดแล้วนะครับ นี่หลุดแล้วนะครับ สายพาน เครื่องมันร้อนนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ เอาตัวนี้ไปสวมกับเจ้าตัวหัวของมูเล่นะครับมูเล่กดสายพานนี่นะครับ สายพานเก่าออกมาแล้วนะครับเนี่ยดูสภาพลาย ก็เริ่มที่จะมีแตกลายงาบ้างแล้วนะครับ อันนี้ผมเพิ่งขับมาถึงนะครับ เครื่องมันกำลังร้อนเลยนะครับ ถอดตอนร้อนๆนี่แหละครับ เนี่ยหลังสายพานก็เริ่มที่จะก็หลายปีนะครับ แสนโลเริ่มที่จะมีความวิบวับแล้วนะครับ นี่ครับ จริงๆก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่ก็ด้วยอายุนะครับ เราก็จะเปลี่ยนใหม่กันนะครับ มาดูสายพานใหม่กันนะครับ ดูความยาวกันก่อน นี่ครับ สายพานใหม่ก็จะค่อนข้างที่จะหนาดีนะครับ นี่ครับ สีมันก็ต่างกันชัดเจนนะครับ สายพานที่ใช้มา หนึ่งแสน กิโลก็จะสภาพประมาณนี้ ตัวใหม่เนี่ยรหัสที่อยู่บนตัวสายพานนะครับจะเป็น ห้า พี เค หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด ตัวนี้เบิกศูนย์มานะครับ โอเค ในส่วนของการคล้องสายพานนะครับ เอาคู่มือมาให้ดูนิดนึง เนี่ยสายพานก็จะคล้องอยู่ประมาณนี้นะครับ ผ่านมูเล่นะครับแล้วก็ มาวนใต้ ตัว ผ่านมูเล่นะครับแล้วก็จะมาที่ คอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็จะไปวนที่ ปั๊มน้ำนะครับแล้วก็จะมาเข้าไดชาร์จนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็คือหลังมันจะไปโค้ง ที่ปั๊มน้ำแล้วก็จะไปหาไดชาร์จแล้วก็จะวนไปนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวกด ลูกรอกกดสายพานอัตโนมัตินะครับเนี่ยลูกรอกกดสายพาน นะครับโอเคนะครับ ก็ใส่ไม่ยากนะครับแต่ว่าท่านจะต้องยก ยกลูกลูกรอกไว้นะครับ ถ้าทำสองคนได้จะดีนะครับอีกคนหนึ่งคล้องสายพานให้เราอีกคนหนึ่งก็มาช่วยยกนะครับเพื่อเป็นการทำงานให้ง่ายนะครับเราก็จะเปิดแผ่นเนี่ยครับใต้ท้องตรงนี้ออกนะครับให้มันเห็นมูเล่นะครับ มันก็จะ สอดสายพานได้ง่ายนะครับก็จะสอดจากตรงนี้นะครับถ้าทำตอนเครื่องเย็นก็สามารถคล้องจากด้านบนได้นะครับแต่ผม ทำตอนเครื่องมันร้อนนะครับมันค่อนข้างที่จะต้องมุดนะครับเพราะว่ามือเสียบมาโดนนะลวกมือเลยนะครับ ก็คล้องตามที่บอกเสร็จก็เนี่ยครับคล้องสายพานกลับมาที่เดิมคืน นะครับแล้วก็ปล่อย ก็ได้แล้วนะครับเนี่ยสายพานใหม่ อันนี้สายพานเดิม เดี๋ยวให้ดูข้างล่างนะครับ นี่ครับในส่วนของการคล้องนะครับก็จะ คล้องผ่านมูเล่ใหญ่นะครับแล้วก็จะไป วนที่ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับแล้วก็จะไปวนหม้อน้ำนะครับ ไปวนเจ้าตัวปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ไปคร่อมกับเจ้าตัว แบตนะครับพอดีผม ทำคนเดียวเลยไม่ค่อยถนัดนะครับช่วงที่คล้อง นะครับ ก็ในส่วนของการคล้องก็ตามที่บอกเลยนะครับเนี่ยครับ คล้องตัวใหญ่แล้วก็ มาด้านล่างนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ นะครับ เอาไปแจเบอร์สิบเก้านะครับ จับจับตรงนี้นะครับ จับตรงปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ มาคล้องมานี่ครับ นะครับ รอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันจะประมาณนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นแบบวิ่งรอบนอกแล้วก็ หลังมันจะไป วนที่ตัวปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็มาคล้องที่ที่ไดชาร์จนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของ เจ้าตัวมูเล่นะครับเนี่ยครับ ตัวกดสายพานนะครับ ตัวอัตโนมัติตัวนี้ ก็ใช้ประแจตัวนี้ครับ คล้องเข้าไป เสียบเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นนะครับ มันเป็นตัวกดแบบสปริงอัตโนมัตินะครับ พอเรายกตัวนี้เสร็จตรงนี้มันก็จะมีพื้นที่นะครับ แล้วก็ดึงสายพานเก่าออก แล้วก็ใส่สายพานใหม่เข้าไปนะครับ ก็ จริงๆถ้ามีคนช่วยอีกสักคนหนึ่งมันจะทำง่ายนะครับ ถ้าทำคนเดียวมันค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าตัวกดสายพานอัตโนมัติมันค่อนข้างตึงพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าทำแนะนำให้ทำตอนที่รถมันเย็นๆนะครับ ผมทำตอนที่มันร้อนมัน ลวกมือไปเลยนะครับ เพราะว่า เราก็เพิ่งขับมานะครับ ก็อยากทำคลิปไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถให้ดูนะครับ หลังจากที่ใส่สายพานตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับ ว่ามันวิ่งดี สม่ำเสมอขนาดไหนนะครับ ตรงเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องนะครับ โอเคนะครับสำหรับการเปลี่ยนสายพานใน รถยนต์ Honda City วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ